เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะติดตามข่าวสารของ Stellar Blade กันมาตั้งแต่สมัยยังใช้ชื่อว่า Project Eve นะครับ นี่คือผลงานเกมแอคชั่นผจญภัยฟอร์มใหญ่เกมแรกของ Shift Up Studio ผู้สร้างเกมมือถือที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่าง Nikke นะครับ และคราวนี้พวกเขาหันมาผลิตเกมระดับ Triple A กันบ้าง แฟนเกมชาวไทยกำลังจะได้สัมผัส demo ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เวลา สาม ทุ่ม แต่พวกเรา GamingDose มีโอกาสได้เล่นตัว demo นี้กันมาก่อนแล้ว เลยขอมาเล่าให้ฟังว่าเกมนี้เป็นยังไง ขอย้ำอีกครั้งนะครับที่พวกเราได้เล่นกันมานี้คือ demo ที่เกมเมอร์กำลังจะได้เล่นกัน ยังไม่ใช่เกมเต็มนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยครับ Stellar Blade นะเป็นเกมแอคชั่นแบบผจญภัยที่หลายคนอาจจะถูกดึงดูดด้วยดีไซน์ตัวละครที่สวยงามและยั่วยวนใจมากๆ แต่หลังจากเราได้ลองเล่นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเลือดลมสูบฉีดอะดรีนาลีนพุ่งพล่านมากๆนะครับ เกมนี้เนี่ยคือลูกผสมของเกมแอคชั่นที่มีกลิ่นอายความเป็น Souls นิดๆนะผสมกับเกมแอคชั่นบ้าดีเดือดแบบ Devil May Cry ได้อย่างลงตัว แต่ไม่ต้องห่วงครับเกมมันไม่ได้ยากและมันไม่มีระบบ stamina ด้วย ผู้เล่นเนี่ยจะวาดลวดลายแอคชั่นขนาดไหนก็ได้นะไม่โดนจำกัดไว้ด้วยค่าพลังใดๆ แต่เพราะศัตรูเนี่ยมันมาแบบตัวใหญ่ตีหนักจัดเต็มนะครับมันเลยอดนึกถึงซีรีส์ Souls ไม่ได้จริงๆ ในช่วง demo นั้นนะครับเราจะได้เล่นตั้งแต่ฉากเปิดของเกม โดยเราจะได้รับบทเป็น Eve ที่มีอาวุธเป็นดาบนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ระบบการต่อสู้และเนื้อเรื่องเบื้องต้น ใครที่เคยเล่นเกมแอคชั่นทั่วไปบนเครื่อง PlayStation มาเนี่ยผมว่าจับจอยทีแรกยังไงก็น่าจะเล่นเป็นเลย ปุ่มสี่เหลี่ยมโจมตี ปุ่ม O เอาไว้หลบนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางปุ่มที่ต้องจำกันใหม่ อย่างเกมนี้เนี่ยการ parry จะไปอยู่ที่ปุ่ม แอล หนึ่ง แทนอะไรประมาณนั้นอย่างแรกที่เราประทับใจก่อนที่จะเป็นตัวละครหลักเลยซะอีกนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ศัตรูศัตรูแต่ละตัวในเกมนี้มันออกแบบมาได้น่ากลัวมากๆนะครับทั้งรูปลักษณ์ภายนอก เสียง movement การโจมตีอาวุธของมันเนี่ยมันทำให้เราสัมผัสได้ตั้งแต่แรกว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับถ้าพลาดขึ้นมาจะเป็นยังไง ตั้งแต่พวกลูกกระจอกไปจนถึงบอสของ demo นั้นศัตรูในเกมมันไม่ทำให้เราผิดหวังเลยในเรื่องของการออกแบบครับอันนี้ต้องชมจริงๆ
아담, 뒤로 물러나.
ในขณะที่ฝั่งของการต่อสู้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันคือลูกผสมของแอคชั่นเน้นจังหวะที่เหมาะสมแบบของ Soul Series เข้ากับความมันความเท่แบบ Devil May Cry ในแง่ของการออกแอคชั่นนะครับและท่าทางหลังจากที่ตัวละคร Eve ของเราเนี่ยได้อัปเกรด skill มาแล้ว คือบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ตัวละครสวยและดึงดูดใจเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาบู๊แอคชั่นเนี่ยมันก็เท่แบบหืมเท่จริงๆครับผมว่าหลายคนหลังเล่น demo จบเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้ทันทีว่าจะซื้อเกมเต็มมาเล่นหรือไม่ และคิดว่าส่วนมากไม่น่ารอดครับ มันต้องโดนแล้วครับเกมนี้มันสนุกจริงๆ โดยเฉพาะกับ boss fight เนี่ยมันเดือดมากนะครับแอนิเมชันของ Eve ก็เท่มากด้วย เกมเต็มเนี่ยเราน่าจะได้เห็นอาวุธเห็นกลยุทธ์แล้วก็ความสามารถใหม่ๆจากน้อง Eve กันอีกเยอะใน demo นี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นแหละ สำหรับตัวละคร Eve ของเราก็จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ตั้งแต่ชุดเกียร์ Exospine นะครับ ซึ่งในช่วง demo นั้นมันไม่ได้มีเยอะ แต่พอถึงช่วงเกมเต็มเนี่ยเราว่ามันน่าจะมีความหลากหลายให้เราได้ปรับแต่ง แล้วก็ให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเอง โดยเฉพาะชุดเนี่ยใน demo ตอนนี้ถ้ามองเผินๆมันจะมีชุดหนึ่งนะครับที่มันวาบหวิวมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกมยากขึ้นด้วยนั่นคือชุดสีเนื้อแบบนี้ อันนี้ถ้าเราใส่แล้วเนี่ยจะไม่มีค่า shield มาคอยป้องกันนะครับ ต้อง parry ให้แม่นเท่านั้น ไม่งั้นก็ตายนั่นแหละครับ อยากเพลินตาเพลินใจจิตใจและฝีมือคุณก็ต้องถึงด้วยนะ และอีกอย่างที่ผมทั้งตลกและก็ชอบในเวลาเดียวกัน นั่นคือเรื่องของความยาวของผมหางม้าของน้องอีฟนะครับ อันนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้หางม้าของน้องเนี่ยยาวหรือสั้น สั้นก็น่ารักดีครับ ส่วนยาวก็โอ้โหสวยเลย แต่ว่าตอนยาวนี่คือมันไม่ยาวไปหน่อยครับ เห็นแล้วรำคาญตอนสู้แทนนะ แบบดาบมันไม่ปัดไปฟันโดนผมตัวเองบ้างหรือไงและถึงแม้ว่ามันจะดูตึงเครียดนะครับ แต่อีกอย่างที่ผมชอบก็คือจุดพักผ่อนหรือว่า checkpoint ของเกมนี้นะครับ มันจะเป็นจุดนั่งพักชิลๆ มีตู้เพลงนะครับ มีตู้หยอดเหรียญล้อมรอบเลย ถ้าเกิดว่าเป็นจุดพักขนาดใหญ่ก่อนไปเจอบอสเนี่ย ก็จะมีพื้นที่อัปเกรดอาวุธ อัปเกรด skill ด้วยนะครับ คือในขณะที่รอบด้านเนี่ยมันหดหู่มากๆนะครับ มันตึงเครียดจริงๆ แต่ว่าสถานที่พวกนี้เนี่ยกลับทำให้เรา relax ได้อย่างน่าประหลาดใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความ immersive และ presentation ที่ยอดเยี่ยมมากๆและปิดท้ายกันด้วยภาษาไทยนะครับ ใช่แล้วครับ เกมนี้รองรับภาษาไทยด้วย มาตรฐานการแปลก็ยอดเยี่ยมตามเดิมนะครับ สิ่งเดียวที่ผมคิดว่าควรปรับปรุง และน่าจะมีการแก้ไขจริงๆ ก็คือตัวหนังสือมันเล็กมากนะครับ มันเล็กจริงๆ เล็กชนิดที่ว่าปรับใหญ่สุดแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันเล็กไปนะครับ ถ้าเล่นบนจอทีวีเนี่ยบางทีผมต้องลุกจากหน้าจอไปอ่านบางคำเลย อันนี้ไม่ได้ตินะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ demo และผมคิดว่าเกมเต็มเนี่ยน่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องนี้แน่ๆเอาแค่ demo จบก็อยากจะซัดเกมเต็มกันต่อนะครับ ใครที่มองว่า Stellar Blade เนี่ยมันจะเป็นเกมขายส่วนนั้นส่วนนี้ขายความเป็นตัวละครหญิงอะไรแบบนั้นตามสไตล์คนทำนิเกะ หลังเล่น demo จบแล้วผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ character design แล้วล่ะ ความเดือดความสนุกตอนต่อสู้กับความสวยงามแบบเกาหลีสไตล์เนี่ยมันไปด้วยกันได้แบบลงตัวดีจริงๆครับ ก็รอเล่นเกมเต็มกันได้เลยครับกับ Stellar Blade วางขาย ยี่สิบหก เมษายนนี้เฉพาะบนเครื่อง PlayStation ไฟว์ เท่านั้นครับ
I can see the space center over there. This is the turret's motion sensor. What do we do now?
The drone is different.
Yes, this is no longer the drone you knew.
Adam, are you listening to me?
Something serious seems to have happened. I have to return to Zion.
Oh my goodness. It's full of plants and little birds.
Eve?